โมสครับอยากจะถามนิดนึงครับว่าในความคิดของโมสเนี่ยไอเพลงเพื่อชีวิตเนี่ยมันณตอนนี้มันตายจากสังคมไปหรือยัง
สำหรับผมนะครับ
ครับ
ก็ ไม่ตายครับ ไม่เคยตายแล้วก็จะไม่ตายด้วย
อืม อืม
ต่อเมื่อสังคมยังต้อง เดินกันต่อไป ผู้คนยังใช้ชีวิตกันอยู่อะครับ
อืมอืม
ไม่ว่าใช้ชีวิตแบบไหนอะมันก็คือชีวิตอะแล้วเพลง เพื่อชีวิตมันก็คือเหมือนซาวด์แทร็กที่ประกอบชีวิตประกอบสถานการณ์ ไหนก็ได้ในชีวิตใครก็ได้
อืม
มันอาจจะไม่ได้ตื่นผงาดอยู่บนฟ้าหรือว่า
อืม
มันอาจจะหลับอยู่ แต่มันจะไม่ตายครับพี่ใช่
อืม อืม สวัสดีครับโมสครับ
สวัสดีครับพี่เช่ครับสวัสดีครับ
ก็ ขอบคุณมากเลยครับที่มาร่วมให้ความรู้ในรายการ Music Lesson Talk นะครับซึ่งซีรีส์นี้เป็นซีรีส์ เกี่ยวกับเพลงเพื่อชีวิตนะฮะ
ครับ
และพูดถึงเพลงเพื่อชีวิตเนี่ยเราไม่พูดถึงวงไททศมิตรไม่ได้แน่ๆ เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องการแบบผสมผสาน ไอเดียที่มันแบบมันมีความ ทันสมัยร่วมสมัยด้วยและในขณะเดียวกันคือสำเนียงภาษาถิ่นต่างๆที่ถูกจัดองค์ประกอบลงมาเป็นบทเพลงเนี่ย
ครับ ครับ
มันสร้างแรงกระเพื่อมให้กับวงการดนตรีในประเทศไทยมากนะครับหรือในขณะเดียวกันก็คือ
ขอบคุณครับ
มันเหมือนทำให้ไอ้ความเป็น เพื่อชีวิตเนี่ยมันกลับมาในอีกรูปแบบหนึ่งจะถามโมสอย่างนี้ครับว่าโมสรู้สึกยังไงครับว่าไททศมิตรเนี่ย เป็นศิลปินที่เหมือนแบบปลุกกระแสแบบไอ้เพลงเพื่อชีวิตเนี่ยให้มันกลับมามีแบบชีวิตชีวาอีกครั้งหนึ่ง
รู้สึกยังไงใช่ไหมครับก็ ก่อนอื่นเลยมันก็ ดีใจครับ
อืม
เล่นดนตรีมาตั้งนานเล่นดนตรีกลางคืนเอ่ยทำอาชีพอื่นอะไรกันเอ่ยมาตั้งนาน
อืมอืม
พวกเราอยากเป็นตัวเองกันมาก
อืม
แล้วพอพวกเราเป็นตัวเองกัน เราก็เลือกที่จะเป็นตัวเองกันไม่ค่อยฟังใครสักเท่าไหร่อะไรเงี้ย
อืม
แล้วพอความเป็นตัวเองนั้นน่ะมันทำให้เรา ดูแลตัวเองได้เลี้ยงชีพได้
อืม
พอจะเลี้ยงตัวเองได้ตอนนั้นมันก็ดีใจ มากแล้วครับมัน
อืม
มากๆเลยครับ
อืม
ครับไม่ใช่ว่าดีใจที่ฉันเป็นคนปลุกเพลงเพื่อชีวิตขึ้นมาไหมหรือฉันเป็นคนเล่นเพลงเพื่อชีวิตไม่ได้คิดตรงนั้นเลยครับคิดแค่ว่าแบบดีใจจังที่ดนตรีที่เราชอบอะ
อืมอืม ครับ อืม ฮะ
คนอื่นเขาก็ชอบเหมือนกันเหมือนเราอะไรเงี้ยครับใช่
อืม คืออาจจะไม่ได้รู้สึกเราคือผู้ที่ทำให้เพลงนี้มันกลับมาอีกรอบนึงแต่มันรู้สึกในมุมว่าเออไอสิ่งที่เราชอบที่เรารักเนี่ยก่อนหน้านี้เราก็ไปทำหลายๆอย่างนะกลับกลายเป็นว่ามันเป็นอาชีพให้เราซะด้วยซ้ำกับไอแนวเพลงแบบเนี้ย
ใช่ใช่ ใช่ครับ
ในมุมมองของโมสนะครับไอ เพลงเพื่อชีวิตเนี่ยตั้งแต่ในยุคอดีตจนถึงปัจจุบันเนี่ยเรามีความเห็นยังไงบ้าง
สิ่งที่ไม่แตกต่างเลยสำหรับเพลงเพื่อชีวิตก็คือการบอกเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นณ
อืม
ปัจจุบันณพศนั้นๆมันก็คือเนื้อเพลงเนื้อหาการเล่าเรื่อง
อืม
สิ่งที่ไม่เปลี่ยนไปส่วนเรื่องดนตรีผมก็ว่าเปลี่ยนไปตามรุ่นนั่นแหละฮะ
อืม
ก็เริ่มจาก คาราวาน
อืม
มาพี่ๆคาราบาวมา น้าปูอะไรเงี้ย
อืม
มาน้องๆขวัญใจวัยวิทย์ดนตรีมันก็เปลี่ยนได้ตามยุคสมัยครับผมว่าแค่ยุคสมัยก็ส่วนหนึ่งแล้วก็อยู่ที่วงนั้นๆหรือศิลปินคนนั้นๆน่ะเป็นคนแบบไหนชอบถ่ายทอด
อืม อืม อืม
สีอะไรอะไรเงี้ยมันก็โอเคมันก็คงจะเปลี่ยนไปตามศิลปินนั้นๆนะ
อืม ถ้ามองย้อนถึง ศิลปินที่เข้ามาร่วมรายการเนี่ยจะตอบคล้ายๆกันหมดเลยจะเป็นรุ่นใหม่รุ่นเก่า บอกว่าจริงๆแล้วมันยังเหมือนเดิมในการเล่าเรื่องแต่เพียงแค่ว่าสิ่งที่มันเปลี่ยนไปมันอาจจะเป็นเรื่ององค์ประกอบมากกว่าเช่น
ครับ
เทคโนโลยีที่เข้ามาทำให้มี sound แบบนี้แนวเพลงที่เข้ามาประกบ
แกนกลางผมว่ามันคืออันเดิมอะครับใช่
แกนหลักมันก็อันเดิมใช่ไหมฮะอืม
อันที่พี่ปูเขาส่งมาให้พวกผมอันที่ น้าแอดเขาทำไว้อะไรเงี้ยผมว่าแกนมันอันเดิมอะครับ
อืม อืม คอมันคืออันเดิมเนาะแต่เรื่องเล่ามันแค่ว่าเรื่องมันอาจจะเปลี่ยนไปเพราะว่ายุคนี้มันมีตึกตรงนี้ขึ้นมามันมีเรื่องนี้ที่ลบกันอยู่หรืออะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับ
ครับ ครับ ใช่ สมมุติว่าน้องๆที่เขาอยากทำหรือว่าอะไรเงี้ยอยู่ที่น้องๆคนนั้นอะจะจับแกนมันเจอหรือเปล่า
อา
โอ้โหตรงนั้นแหละ ไอ้ตรงข้างนอกอะมันเปลี่ยนตามยุคสมัยอยู่แล้วแหละ3
อืมๆ
ปีก็เปลี่ยนแล้วแม้แต่ไททศมิตรเองมันก็ยังเปลี่ยนทุกอัลบั้มเลยอะก็อยู่ที่น้องๆจะจับเจอแกนมันหรือเปล่า
อืมอืม
โอเคอยากเห็นแกนมันไหมถ้าอยากเห็นก็ต้องโอเคลองขวนขวายดูหรือถ้าไม่อยากเห็นแกนก็ไม่เป็นไรก็ฟังผ่าน happy ตอนนั้น
ก็ไปอย่างนั้น
อยากจะก็ได้
ถามย้อนกลับไปนิดนะครับก่อนที่มาเป็นไททศมิตรเนี่ยก่อนหน้านั้นเนี่ยที่เรารวมวงกันเอาซะในแง่งานที่เป็นดนตรีอะครับเราเล่นเพลงประเภทไหนบ้างอะ
ไม่ใช่คำว่าเราครับ
อืม
ทุกคน
แยกย้ายกัน
แยกกันอยู่ใช่ครับอย่างเจนเนี่ยทำไปรษณีย์เลย
อา ไปรษณีย์
ใช่ครับ อย่างตุ๊กเนี่ยเป็นครูดนตรีเนี่ยโอเคก็ใกล้หน่อย
ไกลหน่อย
เจก็ทำ production ถ่าย MV ถ่ายหนังสั้นส่วนมีนก็จะเป็น backup ของศิลปินแล้วก็เล่นกลางคืนด้วยของผมก็จะเล่นกลางคืนซะเต็มที่ ใช่
อ๋อก็คือเป็นนักดนตรีกลางคืนเลย
ใช่ครับเพราะฉะนั้นความชอบของแต่ละคนหรือว่าก่อนที่จะมีไททศอะ
อืม
เราแยกกันอยู่เราเลยไม่ได้รวมกันแล้วเล่น
อืมเล่นอืมอืม
มีสิ่งเดียวกันอะเรายังไม่ได้มีสิ่งเดียวกันฮะ
อืม และไอ้มุมที่ค่อยๆแบบค่อยๆมารวมกันน่ะเออมันมีจุดอะไรบางอย่างที่อยู่ดีมันแบบมัน flip มาเป็นไอ้ตรงนี้ได้อะหรือว่าไอ้ความเป็นกลิ่นเพื่อชีวิตหรือว่าความเป็นสไตล์ร็อกแบบเนี้ยที่เราเป็นตัวเราอยู่เนี่ยมันเป็นสิ่งที่เพื่อนๆเขาก็ฟังกันหรือยังไง
ครับทุกคนมีวัตถุดิบในตัวมาแล้วทุกคนมี
อา
ซาวในใจทุกคนมีเสียงในหัว
อืม
มากันทุกคนทีเนี้ยพออยู่ด้วยกันอะมันก็ หายากนะพี่เชษ
ครับ ครับ
พอมารวมกันปุ๊บเฮ้ยตรงกลางมันอยู่ตรงไหนวะมันก็เกิดจากสิ่งที่ค่อนข้างชัดเจนที่สุดก็คือน่าจะเป็นเนื้อร้องกับทำนองไททศในยุคแรกจะเป็น
อืม อืม
จะเป็นผมกับจ๋ายเนี่ยแต่งเพลงกันไว้ซะเยอะ ทีนี้เนื้อร้องทำนองมันมาก่อน
อ่า
เพลงนี้เนื้อร้องทำนองเป็นประมาณนี้พูดถึงเรื่องนี้เฮ้ย ดนตรีมันก็น่าจะไปทางแถวๆนี้นะแถวๆนี้นะแล้วด้วยการแจมซ้อมด้วยกันบ่อยๆไอ้ระหว่างที่ซ้อมไปอ่ะ
อืม
เคมีมันก็ค่อยๆจูนกันเรื่อยๆนะครับผมว่า
อืมอืม
มันก็ค่อยๆจูนกันตอนนั้นแล้วก็โอเคเริ่มเห็นตรงกลางแล้วถ้าเทียบกับตอนเข้าห้องซ้อมวันแรกนี่คือแบบโหเละ
อืมอะไรฮะ
<laughs> มันอะไรก็ไม่รู้มันแบบโอ้โหแต่ละคนมันแบบมันคนละทิศกันเกินไปจนต้องแบบเปลี่ยนจากต่างคนต่างศาสตร์เป็นต่างคนต่างค่อยๆหยอดแล้วกันแบบ
อา
แตะแตะค่อยๆแตะค่อยๆแตะ
อืม อืมอืม
แล้วทุกคนก็จะรู้น้ำหนักมือกันว่าโอเคเราเพิ่มตรงไหนก็หนักได้ประมาณไหนว่าเอ้ย
อืม
สรุปแล้วปุ๊บกลมปุ๊บหนักกว่านี้เบากว่านี้แม่งไม่ได้แล้ว
ถ้ามองแบบเนี้ย เราเข้าใจว่าจุดเริ่มต้นเนี่ยมันมาจากเนื้อร้องทำนอง
ครับ
ของโมสกับจ๋ายก่อน
ครับ
ซึ่งมันมีเรื่องเล่าเรื่องหลายๆอย่างอะอยู่ในเพลงอยู่แล้ว
อือฮึ
ซึ่งมันแทบเป็นทิศทางอะไรบางอย่างก็ว่าได้ไหมคือถ้าเล่าให้ฟังในเรื่อง demo ตรงนั้นได้ไหมว่าเราเห็นภาพไหมก่อนที่วงจะมาว่ามันจะออกมาเป็นแบบเพลงสไตล์แบบไหนอะ
โอ้ยถ้าให้เล่า demo มันจะมี demo เพลงหนึ่งชื่อเพลงอนัตตาเป็นเพลงแรกที่เราทำ
อืม
เพลงนั้นอ่ะมันออกไปทางแบบ post rock
อืม
post rock ก็จะฟุ้งๆด้วยความที่เริ่มตั้งวงอะครับ
อืม
ทุกอย่างมันยังไม่ชัดแล้วตอนทำ demo กับตอนแจมอะมันไม่เหมือนกันเลยอะไรเงี้ยมัน
อืม
คนละวงกันเปล่าวะแล้วก็แบบเรายังหาตรงกลางไม่เจอแหละครับใช่
อืม
แล้วก็มีเพลงแรกที่ปล่อยไปชื่อเพลงอนัตตาครับตอนนี้ก็ฟังได้อยู่ใน
อืม
ฟังใจ แอปเดียว
อ๋อ
จมอยู่กับความฝัน อินอยู่กับความหลัง
ตอนแรกก็คิดแหละว่าจะแบบเฮ้ยเอามาทำดีๆลงนู่นเป็น official คิดไปคิดมาเฮ้ยปล่อยเซอร์ไว้งั้นแหละ
อา
<laughs> ให้มันเป็นอนุสรณ์สถานไว้
ก็เลยบอกว่า แล้วโมสคิดว่าเพลงเพื่อชีวิตเนี่ยมันยังมีความสำคัญกับสังคมของประเทศไทยอยู่ไหม
ผมตอบด้วยความคิดของผมแล้วกันนะพี่เจมผมว่าก็มันก็อาจจะไม่ได้สำคัญอันนี้ความหมายของผมนะครับก็คือถ้าสำคัญเนี่ยต้องขาดไม่ได้และต้องให้คุณประโยชน์อย่างเห็นได้ชัดจริงๆต้องสร้างประโยชน์อย่างให้เห็นได้ชัดจริงๆและสังคมขาดมันไม่ได้อะนั่นคือความหมายของคำว่าสำคัญของผมแต่ทีเนี้ยผมรู้สึกว่าต่อให้วันนี้ไม่มีเพลงเพื่อชีวิต
ครับ
สังคมเขา ก็อยู่กันได้
อืม
เขาก็ไปต่อ ได้ดำเนินเรื่องราว ปกติเขาก็คงจะมีสื่อบันเทิงอย่างอื่นที่มาเติมเต็มช่องว่างตรงนั้นเช่น
อืม
หนังดีๆสักเรื่องรายการดีๆสักรายการอะไรเงี้ยครับเราก็ไม่ได้สำคัญตัวเองด้วยแหละ
อืม
มันก็ไม่ได้สำคัญขนาดนั้น แต่ก็ยังอยากทำนะให้มันเป็นสีสันเป็นมุมมองเป็นจุดเล็กๆสักจุดหนึ่ง
อืม อืม
ของชีวิตคนก็โอเคแล้วครับ
โอ้พูดถึงว่าเมื่อกี้เราสอดคล้องกับเพลงอนัตตานะฮะแล้วก็สอดคล้องกับคำตอบตรงนี้
เฉยเลย
ไม่รู้ว่าคนอื่นในวงคิดแบบนี้หรือเปล่านะฮะแต่ว่าเราเข้าใจว่าคนที่คิดเหมือนกันมักจะอยู่ด้วยกันนะใช่ไหมครับ
ครับ <laughs>
ในมุมหนึ่งคือเรารู้สึกแบบโอเคไหนๆก็ทำเพลงแล้วเราอยากจะสะท้อนอะไรที่เกี่ยวกับสังคมบริบทสังคมเนี่ยบางทีเรามองถึง ประโยชน์ที่คนอื่นจะได้รับหรือเปล่าหรือว่าเราคิดถึงว่าเราอยากจะพูดเรื่องนี้อย่างเดียวเลย
จริงๆแล้วคิดเลยแหละครับคิดเป็น priority แรกเลยครับว่าสังคมจะได้อะไรจากสิ่งที่เราพูด
อืม อืม
แต่เคยอยู่กับความรู้สึกนั้น เยอะๆแล้วอ่ะ
อืม
มัน ไม่สนุกเท่าไหร่ครับพี่
อ้าวเหรอครับ
มันคิดแต่ว่าเฮ้ยสังคมต้องได้อะไรฉันต้องทำเพื่อเขาต้องได้อะไรทั้งๆที่จริงๆแล้วเขาอยากรับหรือเปล่าก็ไม่รู้เขาแค่บางทีเขาแค่อยากจะ
อืมอืม อืม
enjoy กับชีวิตสองคือเฮ้ยเราพยายามยัดเยียดเขาหรือมันจะมีเส้นบางๆว่า
อืม
บางทีเราอยากให้เขาเกินไปจนบางทีมันเป็นแบบการยัดเยียดหรือการแบบการโค้ชการสอนหรือเปล่าอย่างเงี้ยครับผมว่ามันพอเรายัดเยียดมากหรือว่าจนไปแตะคำว่าสอนเนี่ยผมว่าไม่หนุกครับ
อืม อืม อา อืม เข้าใจครับ
ครับ
อันนี้มันเหมือนเป็นมุมมองในมุมของความเป็นศิลปินนะในของวงไททศหรือว่าของโมสเองมันไม่ได้มองเกี่ยวกับดนตรีอย่างเดียวนะมันมองเกี่ยวกับวิธีคิด
ครับ
ของเราด้วย
ใช่ครับ
ที่จะมีอะไรบางอย่างให้กับคนฟังอะนะครับ
วิธีคิดวิธี present อย่างเช่นเพลงแดงกับเขียวอย่างเงี้ยครับมันก็เป็นเรื่องเล่าระหว่างไอ้แดงกับไอ้เขียวสองคนเนี่ยมันทะเลาะกันตีกันนู่นนี่นั่นสรุปแล้วมันก็ตายหรืออะไรเงี้ยครับเราไม่เลือกที่จะพูดว่าแบบ
ครับ อืม
เฮ้ยไอ้น้องสถาบันนี้สถาบันนู้นที่กำลังตีกันอยู่พวกมึงอะหยุดเลยคนที่เสียใจพ่อแม่มึงอะหยุดตีกันได้แล้วทะเลาะกันเรื่องผู้หญิงทำไม
อืม ครับ อืม
เราก็ไม่ได้พูดแบบนี้ครับเรามาเล่าเรื่องให้ฟังกันดีกว่าว่า
อืม
กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วมีแดงกับเขียวตึ๊ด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 มันอันนี้ยกตัวอย่างให้ฟังว่าวิธีสื่อสารนะครับเราจะไม่พยายามยัดเยียดแต่ก็ทุกเพลงก็เป็นมุมมองที่ตกผลึกมาแล้วณวัยณช่วงอายุเท่านั้น
อืม อืม อืมอืม
อะไรเงี้ยครับแล้วก็หวังว่าคนฟังจะได้สิ่งที่ดี
อืม แล้ว อย่างเพลงนี้ก็เป็นแง่มุมที่สะท้อนได้ดีแหละครับถ้าในมุมหนึ่ง <chuckles> ต้องได้ประโยชน์แน่ๆครับคือถ้าเราเจาะไปที่แนวเพลงของไททศเนี่ย
ขอบคุณครับพี่
เราก็จะพบว่าในนั้นน่ะ มันมีกลิ่นของความเป็นเพื่อชีวิตอยู่แน่ๆนะครับด้วยเนื้อเพลงในแนวเพลงเนี่ยมีความเป็นร็อกอยู่
ครับ
ผมเองมองเข้าไปแล้วก็หมายความว่ารุ่นน้องๆลูกศิษย์มองเข้ามาหรือคุยกับเพื่อนๆเนี่ยเราจะมองเห็นอยู่2ก้อนเนี่ยหลักๆว่ามันมีความเป็นร็อกอยู่มีความเป็นเพื่อชีวิตปะปนกันอยู่แล้วก็ในอีกส่วนหนึ่งก็คือว่ามันอาจจะมีการ blend เอาความร่วมสมัยบางอย่างใส่เข้าไปผมเชื่อนะว่าอาจจะไม่ตั้งใจที่ทำให้มันเป็นแบบนี้ตอนที่เรียบเรียงอะแต่ว่าพอจะอธิบายคร่าวๆได้ไหมในแง่ว่าการทำหรือชั้นเชิงในการแบบเรียบเรียงเพลงมันเกิดขึ้นได้ยังไงหรือมันมีอะไรที่มันซ่อนอยู่
ผมก็จะชอบแบบเนี้ย
อืม
เนื้อเพลงมันก็มาแบบประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณนี้ทุกปีเราก็มาเปิดกลางกันดูว่ามีเพลงอะไรบ้างแล้วก็หยิบเพลงพวกนั้นมาทำกันพอมาทำกันเนี่ย
อืม
เราก็ จับไอเนื้อเพลงพวกนี้มาแต่งตัวโอเคเพลงนี้มันควรไปทิศทางไหนดีนะ
อืม อืมอืม
เนื้อหาประมาณนี้จังหวะประมาณนี้มันจะทำไงให้มันควรจะเป็น
อืม
ตามวิจารณญาณของพวกเรานะฮะพอเอาเนื้อร้องทำนองของแต่ละเพลงมากางดูแล้วก็มาทำต่อเนี่ยมันก็จะค่อยๆเห็นทรงเพลงของเพลงนั้นๆแล้วพอในตอนนั้นน่ะไอเดียแล้วก็ตัวตนของแต่ละคนที่มีสไตล์อื่นมันก็จะค่อยๆมากันตอนนั้นครับค่อยๆมาแล้วก็จะเกิดสีใหม่กันก้อนที่เป็นเพื่อชีวิตอะโอเคมันอาจจะมาจากผมกับจ๋าที่ชอบเขียนอะไรประมาณนี้
อืม อืม
ก้อนที่เป็นร็อกมันอาจจะมาจากผมในฝั่งของกีตาร์แล้วก็มีนในฝั่งของกีตาร์ป๊อปอาจจะมาจากแบบตุ๊กที่ชอบฟังฮิปฮอปหรือเจที่ชอบเล่น synth-pop เก่าๆอะไรเงี้ยครับ
ในส่วนผสมที่ในเพลงเนี่ยที่เรารู้สึกว่าพอมันผสมกันมาแล้วอะรู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นเพลงที่เรารู้สึกว่ากลายร่างมาเป็นอย่างเงี้ยได้ไงยกตัวอย่างเพลงสักเพลงหนึ่งได้ไหม มีเยอะไหมครับ
มีเยอะมีที่ยังไม่ on air ด้วยครับไททศมีหลายวิธีครับหนึ่งในวิธีนั้นนะก็คือการแบบแจมกันในห้องซ้อมผมชอบวิธีนี้ที่สุดละ
อืม อา
มันสนุกสุดแล้วมัน pure ดิพอแจมกันในห้องปุ๊บเป็นประมาณเนี้ยตอนนั้นเพลงอะไรนะทนได้ทุกที
อืม
แจมกันสนุกสนุกเพราะๆหน่อยสักพักพอไปเข้าลงคอม demo ปุ๊บตูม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 
อา
เอาเฮ้ยมันมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆ
อืม
ร้องเริ่มแรงขึ้นกีตาร์แรงตามอัดจริงปุ๊บทุกอย่างมาหมดเลยทีนี้
จากบางตอนแรกมานุ่มๆอยู่ใช่ไหมครับ
ครับผม
เปลี่ยนไปอีกหนึ่ง
ครับผม
หากจะตายก็ตายไปแล้ว เจ็บอีกทีจะสักเท่าไหร่
แต่ว่า
อืม
อย่างอัลบั้มที่1อัลบั้มไททศมิตรกับอัลบั้มที่2อัลบั้มเพื่อชีวิตกูเนี่ยแทบจะไม่มีเพลงไหนที่กลายร่างเลยครับ
อืม
เพราะว่าเราทำงานแบบ demo ที่จะเสร็จอะเราเรียกมันว่า Final Demo คือต้องเป็นเพลงที่มันจะเกือบ 100% แล้วอะ
แทบจะไม่ขยับแล้ว
90 บวกเปอร์เซ็นต์ใช่ครับเหลือแค่ไปใช้ตู้แอมจริงไปใช้กลองจริง
อืม อืม อืม
เหลือแค่เครื่องดนตรีจริงอะแต่ว่าทุกอย่างลายดนตรี sound design กีตาร์ปรับยังไงเบสปรับยังไงเราจะทำแบบแทบ
อืม
จะสุกแล้วถ้าเป็นกีฬาก็คือแบบ ทำตาม tactic ทุกอย่างวางแผนกันอย่างเข้มข้นแล้วก็ทำตามแผน
อืม อืม อืม
สุดๆไปเลยผมว่ามันก็เป็นวิธีที่ดีสนุกด้วยครับแต่อีกวิธีหนึ่งก็ใช่ว่าจะไม่ดีครับก็คือ ก็สมมุติว่าเราทำตามสัญชาตญาณ
อืม อืม
นึกอยากจะปล่อย อารมณ์ไปยังไงก็ทำ <laughs> วันนี้คึกอะไรก็ ทำตอนอาจจะเปลี่ยนอะไรมันไปตามสถานการณ์หน้างาน
อืม
ก็เปลี่ยนได้จะบอกว่าไททศอะไลฟ์สไตล์หรือว่าชีวิตแต่ละคนอะ <laughs> ไม่เหมือนกันอะ
มันก็เลยใช่ไหมครับอืม
มันไม่เหมือนกันมันเลยคงแบบมีสีอะไรใหม่ๆถ้าเป็นทีมฟุตบอลก็คงเป็นทีมที่แบบมันก็คงจะครบเครื่องดีอะมีครบทุกสไตล์อะไรเงี้ยความยากของมันคือ
อืม
balance ให้นักเตะทุกคนมันอยู่ด้วยกัน
อืม
ได้
ครับ
อย่างมีความสุข
วันนั้นได้ไปถ่ายในรายการหนึ่งอะก็มีคำถามมาถามว่าแบบเออถ้าคิดถึงวงในยุคนี้ที่รู้สึกชอบอะพี่แจ๊บเขาบอกเขาชอบไทโทสมิธ
โอ้เหรอครับขอบคุณครับ
พี่แจ๊บเขาตอบเลยพี่แจ๊บเนี่ยเขาชอบ band เขาชอบวงเขาชอบเหมือนกับว่าในวงเนี้ยคือมีส่วนร่วมในการที่จะทำงานดนตรีไม่ใช่
ฮะ
ไม่ใช่จ่ายคนเดียวอย่างเงี้ยครับ
ครับไม่ใช่ศิลปินเดี่ยว
คือมันก็จะมีใช่มันก็จะมีรายละเอียดบางอย่างอันนี้เราเชื่อในส่วนตัวของเราเองว่าอาจจะเป็นเพราะว่าการที่มันรวมตัวกัน
ผมก็เชื่อครับ
หลายๆคนแล้วมันทำให้มันมี
ผมชอบ
color มีบางอย่างถ้าเราทำคนเดียวมันจะไม่ใช่แบบนี้อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ
พูดถึงเพลงที่ทำให้ไททศมิตรเนี่ยแจ้งเกิดเลยเนี่ย น่าจะเป็นเพลงไหน
ถ้าจุดแบบแจ้งเกิดเปี้ยงเดียวรู้เรื่องเนี่ยผมว่าแดงกับเขียวนะ
ที่ อืม
ใช่ครับก่อนหน้านี้มันแบบมันมีค่อยๆแบบตึ๊บตึ๊บตึ๊บ
ตรง
มาแหละแล้วแดงกับเขียวมันเป็นปึ๊บ
อืม
มันกระโดดกว่า เพื่อน
ไม่รู้ว่าในวงไททศคิดยังไงนะแต่ว่าเราอะได้ยินแดงกับเขียวอะที่เล่นในคลิปกัน
จตุจักรใช่ไหมครับอ๋อโอเค
ใช่ครับ
ด้วยแดงมันเป็นนักสู้มันจะบูด้วยมือและตีนแต่ไอ้เขียวเป็นแค่นักซิ่งแพ้แต่ว่าเพื่อนมันยื่นปืน
จริงๆอ่ะมันมีคลิปก่อนหน้านั้นด้วยครับพี่ใช่มันเริ่มมาในแวดวงอินดี้ครับตอนแรกไททศมิตรมาเนี่ยมีโอเคนาตานุ่นไปพัทยา
ด้วยเหรอครับอืม
เป็นตะลิโตน ฮัลโหลมาม่าแดงกับเขียวฮัลโหลมาม่าแดงกับเขียวเนี่ยมันค่อยๆมาค่อยๆมาในฐานะวงอินดี้วงหนึ่งที่มีเพลงแบบ10ล้านวิวฮัลโหลมาม่า10ล้านวิวนี่คือแบบ
อืม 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 ฉลองแล้วอะ
<laughs> ใจขึ้นฉลอง
เออ
ฉลองแล้วแดงเขียวมันก็ค่อยๆตามมาติดๆแดงเขียวมันเป็นคลิปแบบ
อืม
live session ไปเล่นสถานบันเทิง
อ่า
ปกติเนี่ยครับแล้วก็มีน้องมีทีมงานอะไรเงี้ยถ่ายโทรศัพท์เนี่ยครับ
อืม
ตั้งแต่ต้นยันจบแล้วมันก็จะมีคนดูแบบเยอะแบบขึ้นแดงเขียวมันขึ้นหลัก3ล้านอะไรเงี้ย
อืม อืม
แล้วตอนนั้นเราก็เริ่มมีโชว์แบบ กันบ้างแล้วเพราะฉะนั้นน่ะเราก็เลยซึมซับกับการที่ว่าโอเคเพลงนี้คนรู้จัก
อืม
นะในแฟนของในกลุ่มของเราพอเซ็นกับค่ายปุ๊บเนี่ยเราก็ไปแจ้งเจ้าของคลิปแดงเขียวนั้นนะบอกเฮ้ย
อืม
ปิดมองเห็นให้หน่อย
อืม
เดี๋ยวกำลังจะทำไอ้จตุจักรเนี่ย
อ่า
ทำจตุจักรเนี่ยแล้วเดี๋ยวค่อยเปิดนะ
อืม
เพื่อให้มันแบบทุกอย่างมันอั้นมาลงตรงนี้อะไรเงี้ย
อืม
ทีเนี้ยพอทำจตุจักรเสร็จปุ๊บผมเองเนี่ยเลยไม่ได้รู้สึกว่าโอเคมันคือคลิปของจตุจักรที่เป็นตัวทำงาน
อืม
เพราะว่าเราอยู่กับมันมาตั้งแต่
อา
มันแบบโอเค
คือมันมีทรงมาแล้ว
ล้านวิวตั้งแต่มันยังไม่มี
อืม ครับ
Official มันยังไม่มีแบบตั้งแต่เพลงยังไม่ได้อัดอะพี่
อืม
ทุกเพลงที่ไปเล่นตามงานเนี่ยคือยังไม่ได้อัดอะไรเงี้ยแต่คือแบบแจมกันจนได้ทรงเพลงมาผมไม่ได้รู้สึกกับแดงกับเขียวว่าแดงกับเขียวเป็นหรือคลิปแดงกับเขียวและคลิปนั้นเป็นตัวที่มันปุ้มแต่ความรู้สึกมันเป็นแบบวงเรามากกว่าว่าแบบ
อืม อืม อา
เฮ้ยวงมัน trans step ขึ้นไปว่ะมันอะไรเงี้ยครับพี่
อืม
มันสัมผัสได้ว่ามันไม่เหมือนเดิม
แล้วเนื้อหาส่วนใหญ่ของเพลงไททศมิตรเนี่ยครับมัน
ครับ
พูดถึงเรื่องอะไร
ชีวิตแหละครับที่มีอะไรบ้างในชีวิตนั้นนะครับ
อืม
พ่อแม่พี่น้องครอบครัวการงานนี่จะเยอะหน่อย
อา
<laughs> บ้านเมืองสังคมความรักก็มีจริงๆผมก็จะให้เคยคุยกันว่าก็พูดได้หมดนะ
อืม ถ้าจะครบอันนั้นในชีวิตของคนเรา
ใช่ มันไม่ต้องมีกรอบเลยครับ
ครับ
มันอยากพูดอะไรก็ได้เลยครับเพราะท้ายที่สุดแล้วไอ้สิ่งที่พูดไปมันก็อยู่ในชีวิตมันเป็นเรื่องราวของคนจริงๆอ่ะมันเป็นเรื่องราวของเราจริงๆหรือเป็นเรื่องราวของใครจริงๆหรือมันมีสิทธิ์ที่จะเกิดขึ้นได้จริงๆนะเรื่องนี้
อืม อืม
มันก็ชีวิตอยู่ดี
มันจำกัดไม่ได้อยู่แล้วอะว่าเราจะพูดอะไรอยู่ในเรื่องใดเรื่องหนึ่งอะนะฮะ
ครับ
บางทีไปเจอเรื่องเหตุการณ์นี้แล้วมันสะเทือนใจเรามากๆอะเราก็อยากจะพูดเรื่องนั้นความรักก็ได้การเมืองก็ได้
ครับ
เป็นเรื่องสังคมเรื่องการงานความเหน็ดเหนื่อยจากการทำงานความกดดันต่างๆนานาที่มันเกิดขึ้นในชีวิตจริงๆแล้วเราก็
อือฮึ อือฮึ อือฮึ
ไปช่วยที่จะขับร้องมันขยายมันออกมา
พูดถึงเพลงเพื่อชีวิตอะผมฟังวงต่างประเทศเงี้ย เฮ้ย มันไม่ต้องเป็นวงคันทรีหรือเพื่อชีวิตมันก็พูดเรื่องราว
อืมอืม ใช่
สังคมกันทั้งนั้นเลยนี่หว่าอะไรเงี้ย
อืมอืม
Imagine Dragons อย่างเงี้ย ร้องเพลง Radioactive เงี้ยสารกัมมันตรังสีก็พูดบนดนตรีไหนก็ได้
ในขณะเดียวกันคือวงเดินทางมาถึงตรงเนี้ยมันมีปัจจัยอะไรบ้างไหมที่อยู่ดีมาแบบมันมาถึงตรงนี้ได้ไงมีทั้งแบบสาวกรุ่นเก่าแล้วก็ทั้งรุ่นใหม่เนี่ยเข้ามา จอยกับเราได้
ผมว่ามันหลาย
แหละมิอืม
เหตุผลมากอะหนึ่งในนั้นที่ผมคิดก็คือผมชอบทำเพลงที่มันคลาสสิกอาจจะไม่ต้องแฟชั่นจ๋า
อืม อืม
ผมแค่ความคิดส่วนตัวนะครับแค่กลัวที่ว่าการแฟชั่นจ๋าหรือว่าฉูดฉาดเกินไปเนี่ยบางทีมันจะมาฟึบเดียวแล้วก็จะหายไป
อืม อืมอืม
ผมอยากได้เพลงที่ฟังได้นานๆ
อืม
อีกหนึ่งในนั้นก็คืออาจจะเป็นเรื่องภาพลักษณ์ที่พวกเราตั้งใจแต่งตัวผ้าขาวม้าไหมผ้าโพกไหม หนวดหน่อยไหม
อืม
performance โอเค กระโดดไหมตะโกนไหมผมว่าไททศอ่ะก่อนทำวงอ่ะมันรู้มาก <laughs> นิดนึงคือเพราะว่าครึ่งวงอ่ะเกินครึ่งวงอ่ะเป็นเด็กนิเทศไอสิ่งที่มันเรียนสิ่งที่มันรู้เนี่ย
อ่าอ่า
มันเป็นเรื่องแบบมุมกล้องเรื่องสคริปต์เรื่องที่อะไรที่มันจะออกไปสู่ผู้คนดูครับ
อืม อืม
ใช่อย่างผมเรียนทีวีวิทยุ
อืม
ผมเรียนการถ่ายเรียนภาพลักษณ์เรียน
อืม
สคริปต์เขียนบทเขียนข่าวจ๋ายเรียน ละครเวที
วิธีอืม
stage performance เล่นสด เจเรียนฟิล์มภาพยนตร์
อืม
การถ่ายแบบ ล้วนๆ pure ๆถ่ายถ่ายถ่ายตัดตัดอะไรเงี้ยมันมีเรื่องพวกนี้มามันคิดเรื่องพวกนี้กันบ่อยก่อนที่จะมาเจอวงเนี่ยพอเราใช้ดนตรีเป็นเครื่องมือหลักเนี่ย
อืม อืม อืม
แล้วเรามีความรู้ของเบื้องหลังวงการบันเทิงบ้างเนี่ยมันก็เลยหยิบมาใช้
อืม อืม
ไม่รู้ถูกผิดหรือเปล่ามันก็จะค่อยๆหยิบค่อยๆหยิบค่อยๆหา
เรื่องของการแต่งตัวนี่เรามี <laughs> วิธีคิดหรือยังไงบ้างไหม
ครับมีที่มาที่ไปจริงๆอ่ะมันก็ผมชอบพี่ปูพงษ์สิทธิ์มาก
เออเรื่อง อ่า
ผมชอบมากผมเขียนเพลงเพราะพี่ปูพงษ์สิทธิ์นี่แหละ
อืม
โอเคทีเนี้ยผมเล่นดนตรีกลางคืนผมเป็นคนเหงื่อเยอะมาก
อ่า
พอผมเป็นคนเหงื่อเยอะเหงื่อมันเข้าตามันแสบตามาก
อืม
ผมก็เลยโพกผ้า
อ่า
เพื่อให้มันซับเหงื่อผมเล่นดนตรีกลางคืนโพกผ้ามันก็ปกติดีแหละแต่พอมาเป็นไททศมิตรเนี่ยเราร้องเพลง
อืม
เพื่อชีวิตที่เราได้รับอิทธิพลจาก พี่ปูมาเนี่ย
อืม
เรามีความประมาทจุดหนึ่งว่าแบบเอ้ยไม่อยาก โพกเลยว่ะมันจะเลียนแบบปะวะ
อา
จ๋ายบอกผมคำหนึ่งบอกว่ามันจะไม่เลียนแบบหรอก ถ้ามึงโพกเพื่อกันเหงื่อจริงๆอ่ะ
อา
จบ
มันเป็นเรื่องของฟังก์ชันจริงๆนะที่เราต้องการจะกันเหงื่อมันจริงๆอะ
ใช่ครับแล้วก็อย่างจ๋ายเองอะเรียนละครเวทีอยู่ในโรงละครตลอดเวลามันมีผ้าขาวม้าพกติดเอวตลอด
อืม อืม อา
เหมือนคนเข้าป่าครับผ้าขาวม้านี่มันใช้ได้ทุกอย่างอย่างน้อยแอร์หนาวก็ห่มอย่างแล้วดึงอะไรก็ใช้มันใช้ได้ทุกอย่าง
อา อา อา
มันก็มีอยู่ที่เอวอยู่แล้วก็หยิบขึ้นมา
อืมต้องยอมรับว่าแบบวงไททศมิตรอะถือว่าเป็นไอดอลให้กับเยาวชนหรือก็หลายๆคนมากๆเลยครับจะเป็นทางด้านการทำงานหรือว่าการใช้ชีวิตของเราเองเนี่ยครับ อยากให้โมสได้บอกอะไรหรือฝากอะไรถึงผู้คนเหล่านั้นที่เราเป็นไอดอลให้เขาอะครับ
สำหรับคนที่มีพวกเราเป็นไอดอลนะครับสำหรับ
อา อืม
น้องๆแล้วกันนะครับถ้า สิ่งที่อยากจะแนะนำก็คือสู้ต่อไปทาเคชิแต่ว่าการที่สู้ต่อไปสู้ยังไง
อืม
สู้มากน้อยขนาดไหน
อืม
สู้ท่าไหนกระบวนท่าอะไรอันนี้มันอยู่ที่สัญชาตญาณของคนนั้นๆเลยครับของตัวคุณเองอะไรอย่างเงี้ยว่าแบบคุณอยากได้เท่าไหร่อ่ะ
อืม
คุณพร้อมที่จะแลกอะไรบ้าง
อืม
หรือคุณพร้อมที่จะปรับเปลี่ยนตัวเอง
อืม
ไปเป็นคนที่ดีขึ้นมันต้องสู้มากๆเลยครับและสู้ต่ออีก
อืมครับ อืม
โดยที่มันจะจบตรงไหน
อืม
ก็ไม่รู้อะครับตัวพวกเราเองก็ไม่ได้มองว่าพวกเราประสบความสำเร็จนะครับ
อืมอืม
เราก็ยังอยู่ในจุดที่ก็สู้อยู่เหมือนกันทำหน้าที่ของตัวเองให้
อืม
ดีที่สุดทำตัวเองให้ดีพอกับสิ่งที่เราอยากได้
เมื่อกี้มีอยู่คำหนึ่งค่อนข้างดีนะครับก็คือว่าพอมันได้อะไรมาเนี่ยส่วนใหญ่แล้วว่าบางทีมันต้องแลกอะไรสักอย่าง <chuckles> มันต้องแลกกับอะไรสักอย่างหนึ่งบางทีมันแลกกับการที่เรามีเวลาให้ลูกเราน้อยขึ้นอย่างงี้ใช่ไหมครับ
แรกครับ ครับ
มันแลกกับการที่เราแบบเออไม่ได้ใช้ชีวิตเหมือนคนอื่นอย่างเงี้ยครับการเป็นศิลปินก็มีหลายๆมุมที่คนอื่นจะมองไม่เห็นนะครับว่าเราแลกอะไรมาบ้างใช่ไหมครับ
ครับ ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยไอ้การแลกผมว่ามันถูกแล้วครับมันไม่มีชีวิตไหนที่
อืม
perfect มีครบทุกอย่างนะครับ
ใช่มันจะครบอืมมันต้องอืม
โอเคเรามีเงิน ที่มากพอเรามีเวลาที่มากพอด้วยเรามีครอบครัวดีๆพอเรามีการงานที่ดีพอชื่อเสียงเรา
อืม
มีเหรอคนแบบนั้น
อืม
<laughs> ผมว่าไม่มีครับ
แทบจะไม่มีนะ
ต่อให้คุณเห็นว่าคนคนนั้นน่ะเป็นมีไอ้ทุกอย่างอย่างที่ผมพูดเมื่อกี้
อืม
แต่ถ้าเราไปรู้จักเขาจริงๆอ่ะเชื่อว่ามันไม่ใช่หรอก
แล้วสุดท้ายครับผมมองอนาคตของจะบอกว่าเป็นแนวเพลงเพื่อชีวิตเนี่ยแหละครับ ในอนาคตเนี่ยมันจะเป็นยังไงต่อบ้าง
สภาพสังคมจะบอกเพลงครับ
อืม
สภาพสังคมจะให้กำเนิดเพลง
อืม ครับ
ว่าเพลงเพื่อชีวิตจะไปเป็นยังไง
สั้นแต่ดีนะครับ <chuckles> สั้นแต่ดีวันนี้ต้องขอบคุณครับคุณโมดมากๆเลยนะครับที่มาแลกเปลี่ยนความรู้ในรายการ
ขอบคุณครับ ครับขอบคุณพี่เชษครับ
Music Lesson Talk นะเป็นซีรีส์เพลงเพื่อชีวิตนะครับก็ตามธรรมเนียม
ครับ
ศิลปินทุกท่านก็จะต้องสักหนึ่งบทเพลงนะครับสั้นๆให้ท่านผู้ชมทางบ้านได้ฟังแล้วก็นะครับทั้งคนที่ยังไม่เคยได้ฟังด้วยนะฮะขอสักนิดนึงครับ
ครับ จมอยู่กับความฝัน ติดอยู่กับความหลัง สิ่งใดคือตัวฉัน ไม่เจอ จึงเดินออกตามหา เวลาได้บอกฉัน เกี่ยวกับความฝัน อนัตตา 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 อนัตตา
ความรู้ทำให้ทุกอย่างเป็นไปได้ มหาวิทยาลัยมหิดล ปัญญาของแผ่นดิน